ก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องค่ะ
Yeah.
มื้อนี้ วันนี้หนู day what is day
Seven.
day seven going to work with mommy okay? Give me kiss then go เข้ามาอ่ะโอเค
Yeah.
go ไปเนี่ยค่ะ ชีวิตแม่สมศรีนะคะคุณเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนเช้าก็วิ่งสู้ฟัดเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่เด้อพี่น้องค่ะ ถือน้ำน้ำน้ำอยู่ที่ใส่โอ้ยแม่จะลืมอ่า แม่จะลืมเพิ่นอีหยังนี่นาฬิกาเอานาฬิกาไปนำพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเฮาเฮาอ่าเบิ่งเวลาเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขอโทษขออภัยแป๊บหนึ่งนะคะวุ่นวายเด้อพี่น้องค่ะยามมื้อเช้านี่นะคะชีวิตวุ่นวายวุ่นวาย
Who's this water?
กล้องอาจจะ เอารองเท้ามาให้แม่สิสายกันย้อน
Open the door.
กุญแจกุญแจรถกุญแจรถอยู่ไสกุญแจ รถ
Open already, isn't it?
Where the key ค่ะ car key นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ก็ออกมาส่งตัวพี่น้อง เอามาทำไมนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ชีวิตแม่สมศรีเด้อค่ะเด้อยามมื้อเช้าก็สิวุ่นวายจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไปเฮ็ดงานเนาะเอา come on อยู่มาถือให้แม่ค่ะอยู่มา ถือ
But I cannot eat.
ถือให้แม่ก่อน อ่าแว่นตาแม่คือเป็นอันเวลาขับรถ อัน เวลาขับรถต้องใส่แว่นตาต้องใส่แนมมาเห็นกับพี่น้องค่ะ อันสาวหน่อยก็กิน อ่า กินอาหารเช้าไปน้ำกินอาหารเช้ากินอีหยัง <laughs> กินอีหยังคะอีหล่ากินอีหยังอ่าปูอัดพี่น้องค่ะมื้อนี้เพิ่นกินปูอัด โอ้ยลูกก็ได้เนาะอันมาเย็บอันเย็บเก้าอี้เขามาอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ๆ ท่านเลยนะคะเนี่ยค่ะ ชีวิตแม่สมศรีช่วงเช้าก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นๆนิดนึงกำลังจะเตรียมตัวไปทำงานเดี๋ยวขอออกตัวก่อนนะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เอาถือให้แม่ แม่จะ
No rubbish in the car.
No.
จะเช็คพ่อใหญ่กับบ่ยอม ให้เฮาไป
Any rubbish?
ง่ายๆเด้
You've got this one's giving in at school, isn't it?
มาหาเบิง Yeah, she want to save that.
Oh.
แม่ก็มาหาเบิงว่ามีขยะมีหยังในรถบ่เพื่อจะเอาทิ้งถังขยะน่ะนะ
Um,
What's this paper in the back here, this pink?
I think that risk
oh, that's old ones.
Yeah.
D R B said.
อ่ะอ่ะถือซาร่าขาถือแล้วเร็ว แม่จะ
Them silica gels.
It's okay ถือถือแม่อยู่ seat belt หรือยัง seat belt ก่อนอืมมือนี่เป็นอีหยังเนาะ
What, there's some over here?
Yeah, the silica gels.
เจ้าน่าสิออกโตได้เนาะพี่น้องค่ะอ่ะถือถือกล่องให้แม่แม่จะสตาร์ทรถโอเค ถือกล่องไว้ดีๆนะคะ
Love you.
I love you too. See you later. Have a nice time.
Bye.
Bye darling, love you. มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็สิไปรับ job พิเศษมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิไปรับ job พิเศษ เพราะว่ามื้อวานเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยข่อยสิข่อย ข่อยบ่อยากจะอันนี้เลยพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยจะเปิดโรงเรียนแล้วเนาะเด็กน้อยจะเปิดโรงเรียนแล้วบัดตานี้ก็เลยพาเด็กน้อยไปซื้อรองเท้านักเรียนเนาะเพราะว่า
Hi, Daddy.
อันสิสิใส่คู่เก่ากับบ่ได้เพราะว่าคับเบิดแล้วค่ะ มันคับเบิดแล้วเนาะไปซื้อก็เลยพาเด็กน้อยไปซื้อรองเท้านักเรียนโอ้ยไปเห็นราคารองเท้านักเรียนพี่น้อง โอ้ย ข่อยสิเป็นลมค่ะลมแทบจับเลยค่ะ ก็เลย ก็เลยซอยก็เลยซอยพ่อใหญ่เพิ่นออกไปเนาะ ลงรองเท้านักเรียนอ่าลงเมื่อวานซื้อรองเท้านักเรียนมาจักบาทของอยู่รองเท้านักเรียน
Sixteen.
พูดดังๆสิภาษาไทยคืออหย่าง
เอ่อสิบหก
สิบหกเท่าไหร่สิบหกปอนด์
สิบหก ปอนด์
แล้วของแล้วแล้วของพี่ซัมซนล่ะ ของพี่ของพี่ซัมซนจักบาท
ห้าสิบห้า
ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ของพี่ซัมซนห้าสิบห้าปอนด์ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยใส่รองเท้าใส่ซื้อรองเท้านักเรียนให้ลูกอัน สิคุ้มค่าบ่บูอันของ ของ ของลูกชายน่ะราคาแพงเพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่าอยากให้ลูกใส่อันของดีๆเพราะว่าซื้อมันมีของถูกอยู่เด้อพี่น้องอย่าอย่าดราม่าเด้อว่าเป็นหยังแม่สมศรีคือซื้ออันรองเท้าแพงให้ลูก เพราะว่าเคยซื้ออันถูกแล้วบัดตานี้เพิ่นใส่ได้บ่ถึงเดือนน่ะนะพี่น้องคะเพราะว่า ไปโรงเรียนเทิงยางตากฝนแน่ มันหนาหนาวเนาะก็อยากให้โรงเรียนก็อยากให้ลูกน่ะ ใส่รองเท้าอุ่นๆขาเฮาจะได้อุ่นๆเด้อพี่น้องคะคันซื้อของถูกน่ะพี่น้อง มันสิได้ซื้อดูๆเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเพราะว่ามันจะขาดเร็วเนาะซื้อของถูกอันสาวน้อยเพิ่นเครียดได้หมู่บ้านเพิ่นเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังอยู่คือเครียดเครียดว่าพี่ชายได้ พี่ชายได้รองเท้าแพงกว่าแม่นบ่ <laughs> เครียดว่า
What?
you very upset she you, you say um ถือถือดีมันแน่บ่เห็นหน้าอยู่ถือดีๆถือดีๆ
I never said that.
You say uh Samson got expensive shoes. You say พี่ Samson got expensive shoes. แต่ว่าก็เพราะว่าสาวน้อยเพิ่นน่ะ
Yeah.
โรงเรียนเพิ่นบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องโรงเรียนเพิ่นบ่ได้บังคับเพราะว่าเพิ่นยังอยู่ประถมอยู่สิใส่แบบใดไปโรงเรียนก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นสีดำแต่ว่าของพี่ชายน่ะ เพิ่นขึ้นมัธยมแล้ว Samson is high school, he need to have the school shoe, yeah.
I know.
Yeah. ก็เลยอธิบายให้น้องเพิ่นฟังว่า ของ you น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวแม่ก็ซื้ออันใหม่ให้ you เพราะว่า you น่ะ ยังเรียนอยู่ประถมอยู่เดี๋ยวใส่แป๊บๆมันมันก็ขาดแต่ว่าของพี่ซัมซอนน่ะ high school, you need to be like perfect, yeah.
I know.
Yeah, okay. อธิบายให้น้องเพิ่นฟังเพิ่นก็เครียดอยู่ได้หมู่บ้าน เพิ่นก็เครียดอยู่ได้เพราะว่า นี่แต่ค่ารองเท้าซื้อเด้อพี่น้องค่ะยังบ่ทันได้มีค่า ค่าชุดนักเรียนค่าชุดนั้นชุดนี้เนาะแต่ว่าสาวน้อย ชุดนักเรียนบ่ต้องซื้อนะแม่นบ่ School อ่า what is that called?
No.
Uniform you no need to buy a new one. กระโปรงอยู่ก็ใส่ได้อยู่เสื้ออยู่ก็ใส่ได้อยู่แต่ว่า you ต้อง you ต้องรอคุณครูบอกก่อนแม่นบ่ว่า you จะใส่เสื้อสีขาวตอนไหนแม่นบ่ you ถึงจะแม่ถึงจะพา
Yes.
you ไปซื้อแต่ว่าของพี่ซัมซนน่ะ ของพี่ซัมซนต้องซื้อเสื้อเขาเอิ้นว่าเสื้อเป็นคล้ายๆเสื้อสูทน่ะพี่น้องคะเสื้อสูทโตหนึ่งก็แพงอ่าราคาเท่าๆกันกับรองเท้าบ่แม่นแพงกว่ารองเท้าเพราะว่าปีที่แล้วก็ซื้อเสื้อสูทให้อย่าฟ้าวกินอย่าฟ้าวกินซื้อเสื้อสูทให้ให้พี่ชายเพิ่นไปโรงเรียนเนาะอ่าก็ประมาณหกสิบกว่าปอนด์พุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะโอ้ยเปิดเทอมเทื่อนึงเหงื่อตกเลยนะคะพี่น้องคะอ่า <laughs> บอกซื้อซะเปิดเทอมเทื่อนึง <laughs> หมอยร่วงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มีให้ถอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีให้ถอนไปหมดค่ะ กับชุดนักเรียนทั้งชุดนักเรียนรองเท้ากระเป๋านะ เปิดเทอมครั้งหนึ่งนะคะ ขนาดว่าซื้อของถึกๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ชุดนักเรียนอยู่นี่ก็ก็บ่ได้ว่าแพงเลยเพราะว่า เขาสิมีตั้งแต่เกรดเกรดแบบว่าเกรดราคาถูกอะนะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีที่เฮ็ดงานงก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 ทุกมื้อนี่ก็เพื่ออยู่กับพี่ซัมซนใช่ไหมคะอยู่เข้าใจที่แม่บอกว่าเฮ็ดงานงกงกงกก็เพื่ออยู่กับพี่กับพี่ซัมซนนะคะ ให้อยู่ได้กินดีอยู่ดีอยู่สบายใช่ไหมคะพี่เนาะใช่ไหมคะคนสวยคะมื้อนี้เพิ่นอันเพิ่นถือเพิ่นเอาขนมมานำแม่ก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวกิน มันจะเสียงดัง
Breakfast.
เออ เพิ่นอยากกินขนมเพิ่นก็หน้าบูดหน้าบึ้งเพิ่นนั่งไปนำแม่เพิ่นก็หน้าบูดหน้าบึ้งนี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีในเช้านี้มื้อนี้รถติดเด้อค่ะพี่น้องสงสัยอันแถวแถวใกล้ๆนี่โรงเรียนเขาเปิดแล้วเนาะแต่ละ area เด้อพี่น้องโรงเรียนจะเปิดอ้าวเปิดโรงเรียนเปิดอีหลีนั่นเห็นเด็กน้อยใส่ชุดนักเรียนย่างไปโรงเรียน แต่ละ area โรงเรียนจะเปิดบอจะเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะโรงเรียนจะเปิดไม่ไม่ตรงไม่ตรงกับมาอ่าวันไม่ได้เขาเอ่นว่าอหย่างเนาะพี่น้องแม่สมศรีใส่คำบ่ถือคือโรงเรียนแต่ละ area นี่สิเปิดสิเปิดเทอมนี่บ่ตรงกันเด้อพี่น้องคะบาง area ก็สิเปิดวันจันทร์บาง area ก็สิเปิดวันพุธจังซี่แหมค่ะพี่น้องเปิดคนละมื้อแม่นเขาเปิดคนละมื้อแล้วเวลาปิดก็ปิดคนละมื้อคือกันค่ะบ่ได้บ่อยู่นี่บ่ได้ fix ว่า เออ มื้อนี้ต้องปิดเทอมเด้อมื้อนี้ต้องเปิดเทอมสิเปิดคือกันเบิดบ่ได้บ่แม่นค่ะอยู่นี่ แต่ละ area จะบ่คือกันค่ะ แล้วเวลาเลิกโรงเรียนคือกันค่ะ แต่ละ area บางโรงเรียนก็สิเลิกบ่ายสามบางโรงเรียนก็สิเลิกบ่ายสามครึ่งบางโรงเรียนก็สิเลิกบ่ายสามโมงสิบนาทีจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคันเลิกพร้อมกันคันคันเลิกโรงเรียนพร้อมกันเบิดนี่ มันจะให้รถติดตัวพี่น้องค่ะ มันจะให้รถติดตัว ก็คือว่าต่างคนต่างเขินมาอหย่างต่างคนต่างต่างทำเวลาไปรับลูกเนาะแต่ละโรงเรียนกะสิกะสิลดหย่อนเวลาไม่เหมือนกันค่ะ มื้อนี้รถติด มื้อนี้ใส่มื้อนี้ใส่เวลาสิบกว่านาทีพุ่นนะก่อนที่จะก่อนที่จะถึง ก่อนที่จะถึงที่ทำงานปกติ ถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ เพื่อนๆ ใช้เวลาแค่ห้านาทีนะคะ ขับรถแค่ห้านาที วันนี้ขับรถ <laughs> สิบกว่านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรหรือว่าใช้คำพูด อ่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานกับแม่ก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชม มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ